โอเค เรียบร้อยไปเราไอ้สองห้าหกห้ามาทำไม โอเคโอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะคือคืออย่างนี้ ผมให้ดู ดีได้ ใครบอกว่าผมไม่มีเคียร่า เป็น magnet ของเคียร่าที่ผมได้มาจากไอตอนที่งาน จับมือที่ผมได้มาจากไอจังหวัดเชียงใหม่เองนะ สวยดีนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมบอกกันเลยว่าทำไมชื่อจริงแปลกๆของเคียร่าคือเนื่องจากว่าคือ คนไทยเนี่ย เกิดที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วแหละ แต่ถ้าว่าคือต้องบอกก่อนนะครับว่า พ่อของเคียร่าเองนะครับ เป็นชาวจีนเชื้อสายมาเลเซียส่วน แม่ของเคียร่าเนี่ยเป็นชาวไทยนะครับก็เลยจึงชื่อจริงแปลกๆหน่อยนะครับอันนี้นะครับ รวมถึงชื่อเล่นก็ยังแปลกๆอยู่เลยมันบอกว่าเคียร่านะครับก็อย่าตกใจว่าทำไมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ